ตัวผู้ที่เป็นวัวเนื้อนี่ครับตัวประมาณ 11,000 ถึง 12,000 ครับ ถามเขาเมื่อกี้ ของแม่ตอนนั้นตีดำนะเพิ่นขาย 18,000 นะ 18,000 ตัวดำนะ 18,000 ตัวผู้ครับ แม่ลูกตัวนี้เท่าไหร่นะ เอาหมื่นเท่าไหร่ 20,000 บ่ ลูกตัวเมียครับผม มีคู่เดียวบ่มีตัวเดียวบ่ ขายหมดแล้วตัวนั้น แม่เดียวเท่าไหร่นี่ 13,500 ตีเป็นเนื้อไป นี่เป็นไม้พี่น้อง วันนี้แดดมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่พี่น้องก็พออยู่ได้แต่ว่าโซน หัวสนามนั่น เจ้าของมันเปิดเพลงดังๆพี่น้องเขาไปไม่ได้เลยพี่น้องผมจะถ่ายท้ายสนามก่อน เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ อยู่ในเกณฑ์ 11,000 12,000 11,000 12,000 ขึ้นอยู่กับว่าวัว ตัวอ้วนตัวผอมเท่าไหร่
แม่ลูก
เดี๋ยวไปดู อุ้ย
มันจะชนจะไหน ตื่นเจ้านั่นแหละเจ้า
ส่วนมากจะเป็นแม่ลูกลูกผู้ ไปละพ่อตัวไหนตัวนี้ของพ่อเท่า
นี่ 13,000ครับ
แม่ลูก 13,000
ครับแม่ซ้ำแม่แม่ลูกซ้ำลูกครับ
แม่ลูกผู้
ลูกตัวผู้ครับ
ครับ เป็นวัวไทยนะครับ
วัวไทยใหญ่
13,000อันตัวใหญ่ไทยของพ่อปะไม่ใช่
อันนู้นคนพ่อเสื้อเหลืองนั่น
เพิ่นขายเท่าไหร่ตัวใหญ่นี่
ขาย20,000เท่าไรบ่
เดี๋ยวไปถามให้ตัวนี้ 13,000นะพ่อเนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกผู้
ลูกตัวผู้
มีแค่นี้ป่ะ
ครับผมครับ
มีอีกกี่ตัว ขายหมดแล้ว
ยังนี่ได้แค่นี่แหละได้มา
ได้มาตัวเดียวใส่เบอร์
ฮะ
โทรศัพท์0
0801
ครับ
606
ครับ
317
อันนี้ตัวพร้อมของใครนะเอ้ย
นี่นู่นเจ้าของเขาอยู่ทางโน้นมั้ง
นี่ป่ะโอ้ ลูกตัวเมียอีกเนาะ
ตัวเมีย
<laughs> โอ้น่ารักน่าแพงดี
ขาย 8,000 หรือ 9,000 วะ
คู่นี้ป่ะ
เรียนดี โอ้ย
ใครตัวนี้แม่ลูก
แม่ลูกนู่น
ตัวนี้ 8,000 พันว่าใช่ไหม
มันไปกับผู้ใด
ไม่น่าใช่เนาะ
ไม่รู้เก่งขายเท่าไหร่
ฮะ
ไม่รู้เก่งขายเท่าไหร่ ขายไปแล้ว
ก็ขายไปแล้วป่ะตัวนี้
ครับใช้ 8,000 ถ้วน
8,000 ตัวนี้ครับ ลูกก็ตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียแม่ก็เป็นตัวเมีย
ครับ
เป็นวัวไทยไทยเล็ก 8,000 เป็นขายแหละครับ
ไทยกระโดนไทยกระโดน
ไทยกระโดนเนาะ
ครับ
มาดูวัวเนื้อดูดียาววันนี้ตัวนี้ มาดูพ่อพันธุ์มันเป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ครับ มันดักผอมไป หางมันดอกได้พี่น้องครับ
เอาทำไมตะลูกไป
ตัวเหลืองเท่าไหร่พ่อน่ะตัวลายนี่
ตัวลาย13,000 23,000
23,000เป็นเนื้อเนาะ เป็นเนื้อไป ถ้าไปเลี้ยงต่อก็24,000ป่ะราคาร้องไว้ขาย23,000ตัวขาวใช่ไหมพ่อตัวขาวใช่ไหมนี่ นี่ใช่ไหม
ไม่รู้ของใครเลย
โอ้เป็นขายเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ของพ่อใน23,000 23,000เนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
ต้นเขาขายเท่าไหร่
ตัวนี้นะ
ครับ
10,500ดูอ่ะ
11,500บอก ของขายไปแล้วบอก
1,500 ขายแล้ว
โอ้เพิ่นขายแล้วกินเป็นเนื้อไป พ่อเอาเบอร์ใส่เบอร์ไลน์ให้ผมหน่อยทีตัวไลน์เบอร์โทรศัพท์พ่อมีไหม0
ไม่มีเลยจำไม่ได้เลยผมไม่เคยจำ
บ้าน จำไม่ได้นอน 18,000 23,000เนาะตัวนี้เนาะ
23,000
วันนี้งัวเป็นยังไงบ้างงัว
วัวก็
นึ่งขึ้นได้หนึ่งไหนครับว่าขึ้นได้หนึ่ง
มันถูก เขาว่าขึ้นแต่มันดูไปแล้วมันยังไม่ขึ้น
ขึ้น บ่